สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับ BMW ตัวโฉมปัจจุบันเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้ารหัส จี สามสิบ นั่นเองนะครับ และที่คุณเห็นนะตอนนี้นะครับ เป็นตัวโมเดล ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับผมสำหรับหลาย ๆ คนที่มองหารถยนต์ใช้นะตอนนี้นะครับ แต่ไม่อยากไปเล่นไฟฟ้า มีอะไรแนะนำผมว่าคันนี้เนี่ยเจ๋งเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี M Sport คันนี้นะครับมีดีอะไรบ้าง คันนี้นะครับที่คุณเห็นนะเป็นตัว จี สามสิบ LCI นะครับย้ำว่าเป็น LCI แล้วก็คือตัวโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับผมมีความเปลี่ยนแปลงมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่ใช้เป็นแบบไฟ BMW LED ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับผมเป็นไฟ LED ที่สวยงามกว่าตัวเดิมเยอะเลยนะสำหรับส่วนตัวผมเอง และเพิ่ม Shadow Line เข้าไปข้างในนะครับเป็น Black Shadow Line หรือว่าเพิ่มโคมนี่เป็นโคมลมดำมานะครับผมจะทำให้ตัวซีรีส์ห้าตัวนี้เนี่ยดุดันมากขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ไฟกระจังหน้านะครับผมแล้วก็กันชนหน้าก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผมทำให้ตัวรถตัวนี้เนี่ยดูค่อนข้างดุขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณอยากดุกว่านี้นะ เปลี่ยนแค่จมูกตัว kidney grille เป็นสีดำนะ โอ้โหซีรีส์ห้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยงามมาก ๆ เครื่องยนต์คันนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดใครที่ไม่อยากได้รถไฟฟ้าตอนนี้อยากได้สันดาป ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วมาพร้อมกับเกียร์ แปด สปีด บอกเลยว่าคันนี้นะครับสามารถวิ่งได้นะอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ โลลิตรเลย ประหยัดน้ำมันแน่นอนและขับสนุกด้วยสำหรับดีเซล BMW และไม่พอนะครับ คันนี้ BSI อีก หก ปีด้วยนะ บอกเลยว่าคุ้มคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก M Sport ขนาด สิบแปด นิ้ว ใจผมนะ หลาย ๆ คนมองว่า สิบแปด นิ้วมันเล็กมันไม่สวย แต่ถ้าคุณเอาใช้งานจริง ๆ นะ สิบแปด นิ้วใช้ไซส์เนี่ยกำลังพอดีเลย เพราะว่าการที่ของเขาได้ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วเนี่ยจะเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถคันนี้ยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผมอ่ะ side profile ของรถคันนี้นะครับจะเน้นเป็นสีดำเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าคันนี้นะเปลี่ยน kidney grille เป็นสีดำนะโอ้โหคันนี้นี่คือแบบ perfect เลย อ่ะประตูข้างนะครับผมก็จะได้trim เป็นแบบสีดำนะครับตัดกับสีขาวคันนี้เลยสวยงามมากๆ ออปชันเพิ่มเติมที่รถคันนี้ได้มาเพิ่มจากตัวโฉมที่แล้วนะครับก็คือนี่ ซีรีส์ห้า ห้าสองศูนย์ ดี ได้เป็นประตูดูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมี Blind Spot Assist มาให้อีกด้วยนะ ข้างหลังก็มีความเปลี่ยนใหม่เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายที่เน้น Shadow Line Black Shadow Line เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเน้นโคมที่เป็นรมดำมากขึ้นนะครับทำให้ดุดันมากขึ้นแล้วไฟ LED ขนาดที่สำหรับตัวผมนะ ใหญ่มากขึ้นและสวยมากขึ้น กระจังท้ายนะครับ เน้นความเป็นสปอร์ตอยู่แล้วเป็น M Sport ทั้งทีนะครับ มี diffuser มาให้มีท่อออกคู่มาให้ตรงนี้นะครับ ฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้ามาให้จุของได้เยอะแยะเลย บอกเลยว่าคุ้มมากแน่นอน ภายในนะครับผมก็จะเป็นสีน้ำตาล แล้วตัว LCI เนี่ยมีเพิ่มเติมนะครับออปชันที่เขาให้มาเพิ่มก็คือเจ้าเครื่องเสียงที่ได้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon อีกด้วย จอจะเป็นจอแบบดิจิตอลเต็มลำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอกลางหรือว่าจอเรือนไมล์นะครับผมครบเลย คันนี้นะครับรองรับตัว Apple CarPlay มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยแล้วจอกลางเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆ และ trim ข้างในนะครับผมก็จะเป็นสีใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นสีที่ค่อนข้างเน้นความขรึมมากขึ้น เพราะว่าจะเป็นสีแบบ smoke gray อีกด้วยนะครับผมก็รถก็จะมีประมาณนี้ใครที่หารถใหม่อยู่แล้วยังไม่อยากใช้รถไฟฟ้านะ ตัวนี้ผมแนะนำเลย เพราะว่า ผมเองก็เป็นสาวกเครื่องดีเซลบอกเลยว่าอึดถึกทนแน่นอนอะมาถึงราคาดีกว่านะครับผมรถคันนี้นะครับ เป็นรถ BMW Series ห้าห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับ เป็นรหัส จี สามสิบ LCI วิ่งมา สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับผมคันนี้มี BSI มาทั้งหมด หก ปีนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี ยี่สิบเอ็ด นับไปเลยถึงปี ยี่สิบเจ็ด ทุกอย่างฟรีหมด all inclusive เลยนะครับผม คันนี้เสนอขายอยู่แค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ประหยัดไปจากป้ายแดงประมาณเกือบ เจ็ดแสน บาทเลย บอกเลยว่าอย่างนี้บอกคุ้ม หักไปแล้ว เจ็ดแสน บาทอะมีคนขาดทุนให้เราไปแล้ว เราซื้อตอนนี้ก็สบายๆนะครับผมอ่ะใครที่หาอยู่ก็ติดต่อมาทางที่เต็นท์รถคุณหญิงได้เลยนะครับ กับช่องทางที่ผมแปะไว้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้ว trim ข้างในตัวรถ สาม สอง หนึ่งและ trim ข้างในตัวรถ โอ้